นะครับที่มีการ ชะงักในการแข่งขันมวยเพราะว่าไปเรื่องของรางวัลกันพอสมควรครับเป็นเรื่องที่ทางผู้จัดนั้นต้องการที่จะคืนกำไรให้กับพี่น้องประชาชนที่ให้ความอุปการะลอสโซ่และแอปเปิลนะครับ ต่อไปนี้เป็นมวยคู่ที่สามครับ ฝ่ายแดงก็คือสมเด็จ เอ็ม สิบหก น้ำเงินปีศาจแดงก.กุมารนนท์ประวัติสั้นๆครับ
ค่ะสำหรับสมเด็จ เอ็ม สิบหก มุมแดงนั้นน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เป็นชาวจังหวัดชลบุรีนะคะชกมวยมาทั้งหมดนั้น หกสิบเจ็ด ครั้งแล้วค่ะ ชนะ สี่สิบแปด ครั้งแพ้ สิบหก ครั้งเสมอ สาม ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้น็อกยกหนึ่งยกสองต่อโตโต้ปอพงสว่างที่เวทีมวยสยาม ปัจจุบันนั้นสมเด็จอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนมุมน้ำเงินนะคะปีศาจแดงกกุมานนท์น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ชกมวยมาทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง ชนะ สิบสี่ ครั้ง แพ้ แปด ครั้งนะคะ ก็ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นก็ชนะคะแนนสมเด็จ เอ็ม สิบหก ที่เวทีมวยอดิศรจังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมอีกนิดนึงครับว่ารางวัลมวยรอบเงินล้านลอโซ่สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับยังมีตู้เย็น ห้าจุดเก้า คิวอีก ห้าสิบ รางวัลแล้วก็เสื้อยืดรอสโซ่อีก หนึ่งพัน รางวัลนั้นเราจะทำการจับสลากกันหลังจากมวยชกนี่ครับโดยมีสักขีพยานเป็นสื่อมวลชนมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับว่าเรากระทำกันอย่างถูกต้องและก็บริสุทธิ์ยุติธรรมส่วนกำหนดการแจ้ง ที่จะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับก็ตรวจได้ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นรางวัลใครเป็นใครก็ไปตรวจทานกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราได้แล้วครับสามท่านผู้โชคดี ทองคำหนักสามกิโลกรัมมาจากอยุธยาแล้วก็รถปิกอัพครับคนสุพรรณเอาไปหนึ่งคันคนเมืองตรังจังหวัดตรังเอาไปอีกหนึ่งคันแต่ว่าตู้เย็นใครจะได้ห้าสิบรางวัลเสื้อยืดรัสโซ่ใครจะได้ก็ต้องรอกันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำการจับสลากหลังจากที่มวยได้ชกเสร็จสิ้นไปแล้วเชิญคุณอดุลเดชครับ
ครับขอบคุณครับนั่นเป็นเรื่องของรางวัลถ้าจะดูมวยให้มันๆดูมวยสนุกก็ดูศึกเจ้ามวยไทยและอยากจะมีรางวัลติดปลายนวมด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นรางวัลที่ท่านความเห็นไม่ตรงกันรางวัลที่ท่านได้โดยบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ นั่นคือการส่งชิ้นส่วนมวยรอบต่างๆมายังรายการของเราซึ่งนอกจาก มวยรอบลอโซ่เงินล้านแล้วนะครับเราชิงชนะเลิศไปแล้วตอนนี้เราก็ยังมีมวยรอบที่จะให้ท่านได้ลุ้นในเรื่องของรางวัลกันอีกนะครับก็ติดตามกันต่อไปครับ มวยคู่ที่สามซ้ายมือครับสมเด็จ ใครๆก็รู้จักครับ แต่ว่าทางหันหลังกลับมาทางซ้ายเหมือนกันปีศาจแดงก.กุมารนนท์ สมเด็จอยู่เมืองชลปีศาจแดงอยู่นครศรีธรรมราช แต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกได้รับไปเลยหนึ่งหมื่น จระเข้ฟาดหางหนักนะครับท่านี้ยาก สามหมื่น บาท ชกและเกิดแผลแตกนะครับ เหมือนกับมวยคู่ชิงที่สามฝ่ายกันแตก ก็อันตสินให้ค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาท แล้วก็น้ำมัน น้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุกนะครับ
หมดยกที่หนึ่ง
ตามชมยกที่สองของมวยคู่ที่สามครับ ฝ่ายแดง เรารู้จักมาคุณครับสมเด็จ เอ็ม สิบหก รูปร่าง ลำสันผิวคล้ำครับ เป็นนักชกจากเมืองชน น้ำเงินปีศาจแดงครับ ผอมสูง อยู่นครศรีธรรมราช น็อกกันได้นี่รับไปเลยนะครับ ห้าพัน น้ำมันเครื่องเลยเอ็กซ์รูปเอ็กดีสามฝาดำมอบให้ครับซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุก และถ้าเป็นงานน็อกเร็วด้วยนะครับก็จะมีสายสร้อยอีกหนึ่งเส้นจากคุณพิชาติปิญญาคง หมู่บ้านนครทองปาร์ควิวครับ เป็นทาวน์เฮาส์ราคาถูกย่านบางบัวทองและบางใหญ่น้ำไม่ท่วมครับ ปีศาจแดง พยายามจะเดินเบียดเข้าไป อายุอานามนั้น สิบแปด ปีครับส่วนทางฝ่ายแดงยี่สิบสอง เรียกว่ากระดูกนั้น <laughs> บอกมาเตะเข้ามาเลยเดี๋ยวจะครับเดี๋ยวก็รู้ เพราะว่าปีศาจแดงนั้นเป็นมวยเท้าครับ เท้าขวาเตะได้จัดทีเดียว สมเด็จล้อหลอก สมเด็จเนี่ยถ้าต่อยกับใครแล้วก็รู้สึกจะมีเปรียบในการจะมีลวดลายครับปลายยกก็ไปเต้นอ่าหลอกล่อเดี๋ยวนะครับเจอแข้งปีศาจแดงก็จะล็อกไม่ออกเต้นไม่ไหว สมเด็จต่อยครั้งใดสนุกครับไม่ว่าแพ้ชนะ ท่านผู้ชมที่ชมก็จะคลึกคลื้นไปด้วย เข้าในปีศาจแดงล็อกคอ ยังไม่มีจังหวะครับ เพียงแต่เอาเข่าตีบอ่านี่กระทุ้งเข้าไปแล้วทีหนึ่ง แต่ว่าค่อนข้างจะต่ำไปนิดนึงถีบยันไว้ สมเด็จก็ไป อัปคัดซ้ายเข้าไปที่หน้าท้อง สมเด็จได้ชกมวยสากลไปแล้วนะครับ สลัดแองเกิลไปใส่รองเท้าแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จ ก็เลยหันมาใส่แองเกิลอย่างเก่า โดนก็ไปเจ็บก็ไปหน้าตาไม่ค่อยจะยิ้มแล้วครับเจอก็ไปหนักๆ เตะซ้ายก็มาเด็กไม่กลัวครับ ไม่กลัวกระดูกไม่กลัวใบหน้าหน้าแก่เท่านั้นเองแต่ฝีเท้าหรือฝีมือไม่กลัวครับ เตะซ้าย ปีศาจแดงนั้นเห็นถนัดนะครับว่าได้เปรียบเยอะเลยทีเดียว ช่วงชกยาวกว่าแข้งขายาวกว่าถีบยันมาแค่ ยันป้ายป้ายที่หน้าอกก็เท่านั้นเอง สมเด็จจะชกจะโดดต่อยก็ต้องรีบทำครับ เตะไม่ถึงสั้นกว่าวืดไป ดูที่ว่ากระดูกนั้นจะบดนัก มวยรุ่นน้องได้หรือเปล่าสวิงเดินมาซ้าย หมัดสมเด็จใช้ได้หมดยกที่สองนี่ยังมีหลอกอยู่ <laughs> ยังมีหลอกอยู่ครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับ โดดปากนี่เรียกว่าเข่าลอยครับนานๆจะเห็นหน้ามวยนำแม่ไม้มวยไทยรุ่นนี้มาใช้ทันที ก็เกือบเกือบปลายคางของสมเด็จครับ สำหรับรางวัลตู้เย็น ห้าจุด เก้า คิวนะครับ ก็เราจะจับ หลังจากที่มวยเลิกชกแล้วห้าสิบรางวัล แล้วก็เสื้อยืดลอโซ่พันตัวนั้นก็จะจับเช่นเดียวกัน ส่วนผู้จะตรวจรายชื่อครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับติดตาม รางวัลที่หนึ่งทองคำสามกิโลได้ไปแล้วครับ เป็นนางสาวจากจังหวัดอยุธยาครับ รถคันหนึ่งอยู่ที่สุพรรณอีกคันไปอยู่ที่ตรังครับ ยกนี้ยกสาม สมเด็จพยายามเข้าไป ตัวเองมีหมัดครับแต่วันนี้จะใช้ได้หรือเปล่า ยกสองเจอไปเจ็บๆทำท่าแยกเขี้ยวยิงฟันหลอก เด็กไม่กลัวครับเด็กไม่กลัวทำหน้าตาหลอกล่อทะมึงถึงครับแต่ปีศาจแดงไม่กลัวครับ สมเด็จเข้ามาปีศาจแดงถีบยันไว้ถีบ เรียกว่าติดดิสเบรกไว้เลยเอาเข้ามา เด็กไม่กลัวทำอะไรลำบากเหมือนกันอ้าวเตะไปก็เตะไป ดูสิครับอ้าวเตะซ้ายมาดูที่ดังฉาดใหญ่ เฉยครับปีศาจแดงยังเฉย มวยไทยนี่พูดถึง ถูกเตะถูกต่อยก็เหมือนกับเป็นการนวด นวดกล้ามเนื้อแล้วครับให้มันแกร่งให้มันแข็ง ทาง ตอนนี้ชักจะเคร่งเครียดขึ้นโอ้เกือบถูกแข้งที่ใบหน้าแล้วไหมล่ะ ชักเริ่มจะยิ้มไม่ออกแล้วครับสมเด็จ ตลกไม่ออกแล้วโอ้เกือบโดนอีกแล้ว ยังยังมีอยู่ครับยังคึกอยู่ หมัดสวิงซ้ายผิดไปก็เจอขวาสวนเข้ามา สับศอกครับ <laughs> พอทำได้ก็เริ่มยั่วยาวเขาต่อ เจอข้างซ้ายเข้าไปเอา เกือบไป แกเสียเปรียบช่วงชกครับสมเด็จวันนี้ สมเด็จพยายามเดินเบียดเข้ามา โดดสวิงด้วยหมัดซ้าย สั้นกว่าแล้วครับต้องโดดชกครับ เข้าใน ปีศาจแดงตีเข่าเข้าหน้าท้องสมเด็จสับศอกครับ ตีเข่าเข้าไปอีกมาหักนี้ นานๆนะครับจะเจอเห็น นักมวยนำกลเม็ดเด็ดพลายลูกอย่างนี้มาทำ ใช้มือขวาเลยว่ากดคอเข้ามากระแทกเข่าเข้าไปเลย ใช้แรงบวกครับโอ้หมัดขวาเตะซ้ายสวิงซ้ายขวาเข้าไป เริ่มเริ่มเริ่มชักจะเข้าเข้าบริเวณใบหน้าเหมือนกันครับ แหมแต่ก็เสี่ยงเหมือนกันเอาครับมาทุกขวาก็ที่บริเวณกราม ยกสามนี่เริ่มจะได้ผลบ้างเล็กๆน้อยๆเด็กไม่กลัวนี่ครับ เข้ามาก็ถีบไว้
หมดยกที่สาม
หมดยกที่สาม ชมภาพช้าครับโดนก็ไป อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วครับกรเมศเดชพลายท่านี้ กดคอคู่ต่อสู้มาแล้วก็ทุ้งเข่าสวนสองจังหวะ ปัจจุบันกรเมศเดชพลายอย่างนี้หาชมได้ยากครับ ดังนั้นถ้าท่านชมศึกเจ้ามวยไทยแล้วมีประโยชน์นะครับและติดตามจำชื่อปีศาจแดงไว้ให้ดีครับ นักมวยคนนี้ยังเด็กอยู่สิบแปดปี มีแม่ไม้มวยไทยที่เรียกว่าเข้าตาเข้าตาแฟนบัตรมวยครับ ไปเจอสมเด็จสมเด็จนี่ถ้า พูดกันก็เรียกว่า รุ่นไก่แก่แม่ปลาช่อนนะครับ <laughs> เรียกว่าข้ามบอด ถ้าไป ทำท่าอ่อนเข้าไปแล้วก็เจ็บนะครับ ต่อยสมเด็จนี่กลัวไม่ได้ครับ
ยกที่สี่
ถ้ากลัวแกขยมแย่ไปเหมือนกัน ยกต่อไปนี้เป็นยกที่สี่ครับ สมเด็จเข้าไปเบียดเข้าไป ต้องเบียดเข้าใกล้ครับวางแข้งขวาเข้ามา เตะขวาไปอีก มาเจอดีดแข้งซ้ายสวนเข้าไปที่ปลายเท้าใจกับปลายใบหน้าเข่า ลูกเดิมนี่ครับต้องระวังเข่าซ้ายเวลาวิ่งเข้ามาแล้วก็ดักไว้ ถีบซ้ายยันไว้ สมเด็จสับศอกปีศาจแดงตีเข่า ตีเข่าซ้ายอีก คงจะเป็นเข่าถนัดแล้วครับ แล้วก็พยายามขยับจะตีเข่า มาสมเด็จตรงนี้ ชักจะเร็วขึ้นครับ เสียเปรียบช่วงสั้นให้เห็นชัดๆนะครับ เข้ามาก็ พอดีครับจังหวะที่ทางด้านปีศาจแดงนั้นเข่าซ้ายย่อเข้าไว้ ตีอีก จังหวะที่จะขบเหลี่ยมตีเข่า หาหมัดสวิงซ้ายเฉียดปลายคางไปได้เฮได้เฮ เด็กจับไปอีกตีกระทุ้งเข่าเสียบ เข่าซ้ายนี่เป็นอาวุธที่สมเด็จต้องระวังครับ อยู่ห่างก็โยนดักอยู่เข้าก็แทงไว้ นี่แหละครับยอไปจึงจึงจึง เข้ามาหาผมเองนะครับอย่างนี้ต้องลองเข้ามาหาเอง สมเด็จสอยได้มาซ้าย มาเข้าไปแล้วมันเต็มเต็มแล้วครับแรงบวกโดนเข้าไปอีก เห็นชัดๆนะครับเข่าซ้ายนี่ เรียกว่าถ้าให้คะแนนก็จะแจ้งกันดี เด็ดพยายามเข้าไปปีศาจแดงนั้นโยนอีกครึ่งแข้งเข่าด้วยซ้ายตีเข่าซ้ายเข้าไปตีเข่าซ้ายเข้าไปอีก โอ้โหเจอสอยเข้าที่คางครับด้วยหมัดของฮุกขวาอีกทีหนึ่งเอาละครับ เด็กเจอก็บ้าง แต่เด็กไม่กลัวครับเจอก็ไม่กลัวถอยมาด้วยหมัดขวา ต่อกันนี้ต้องปิดเจอก็ไปหลายหมัดต้องปิดเหมือนกัน เอาศอกสั้น เจอไปหลายหมัดต้องปิดครับปีศาจแดง อันนี้เป็นการ เริ่มที่จะทำให้ร่างกายแกร่งขึ้นแล้วครับเรียกว่านวดไปเรื่อยๆแล้วแกร่งโอ้โหเจอแข้งซ้ายอีก แหมซ้ายทั้งชุดดีเหลือเกิน ก็ได้หมัดขวาฮุกขวาอีกทีหนึ่ง เรียกว่าซ้ายกับขวาครับ ว่ากันไปใครจะดีกว่ากัน สอยได้ซ้ายเหมือนกันสมเด็จโยนเข่าซ้ายเข้าไปหมดยกที่สี่
หมดยกที่สี่
ยกที่สี่ครับ นี่แหละครับมาไปติดแขนซะก่อน ดูอีกทีหนึ่งสอยด้วยหมัดขวาเข้าปลายคางเล่นเอาหน้าแหงน ดักด้วยครึ่งแข้งเข่าซ้ายไปติดแขนครับ หลุดกาดไปเมื่อไหร่ก็เข้าลำตัวชายโครง วันเสาร์หน้าครับศึกเจ้ามวยไทยมวยรอบอีซูซูนะครับดัมมี่เล็ก สอดรีมสตาร์พบกับแฮกปอพงสว่าง จากกรีควอลิตี้ยิมพบตโนดเกียรติพานทอง แล้วก็มีพรพายุมาเจสิกยิมพบกับเพชรดำสอบุญญา สำหรับศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ผมขอทบทวนผลการแข่งขันให้ท่านผู้ชมทราบสักนิดหนึ่ง คู่แรกกสิกรสิทธิ์เสยชนะคะแนนไฟมหาเศรษฐี คู่ที่สองเพชรเอกสอสวัสดิ์ดีชนะคะแนนเมฆดำเดชทวีและคู่นี้คู่สามครับ เดินลุกไล่ สมเด็จครับ ถอยปีศาจแดง ถอยไม่ได้ถอยหนีครับถอยหาจังหวะดัก สมเด็จเดินใด ปีศาจแดงทั้งทั้งมือทั้งเท้าครับ มือก็ยับเท้าก็ถีบอ้าวเข้ามา แต่ว่าหยุดสมเด็จไม่ได้หรอกครับ แลมบ้ากับแลมบองครับ นี่คือแลมบอง อ้าวต่อยไปแล้วบีเรียกเสียง ยอมสภาพยัง มาเอาละครับ พยายามใช้หมัดเอาปีศาจแดงโยกหลบ สมเด็จต่อยไป พูดไปครับ พยายามทำให้เกิดตลกครับอ่า <laughs> บอกก็มาก็มา มาก็มาอีกก็มาอีก เดี๋ยวก็ พยายามที่จะยิงให้ได้เหมือนกันด้วยหมัด อย่างที่เรียนนะครับสมเด็จเคยต่อยมวยสากลเหมือนกันครับเราเห็นว่าคงจะไปไม่ไหว กลับมาใส่แองเกิลต่อยมวยไทยดีกว่ารายได้จะงดงามกว่าเพราะต่อยได้บ่อย มาครับโดนถีบเราอ๋อยังไม่ บอกเข้ามานี่ ไม่ทราบว่าอยู่เมืองชลนั้น ลงปล้ำกับปลาฉลามด้วยไงกำลังวังชาถึงดีเหลือเกิน โดนทั้งเท้าทั้งหมัด ก็บอกว่าเอายังไม่พอ เดินครับ โยนเป็นเวทีครับ นี่เล่นศอกกลับเลย สมเด็จในความจริงนิสัยดีนะครับอยู่ข้างล่างนี่เป็นคนเรียบร้อยไม่พูดไม่จา แต่บนเวทีแล้ว เขาก็เปลี่ยนวิญญาณไปเป็นนักสู้แล้วก็ มีกลเม็ดเด็ดพลายให้สนุกสนานโดดขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าจัด สวิงเรื่องมาซ้าย คือเที่ยวศอกกลับแล้ว หมายความว่ากลเม็ดเด็ดพลายนั้นก็ใช้ไปแล้วครับแต่ว่าผลทางคะแนนนั้นก็เห็นว่าคงจะไม่ไหวก็เลยมาเล่นลูกแปลกๆให้ดู ก็อย่างที่บอกครับเด็กไม่กลัวสักอย่างยังหน้าตายิ้มแย้มหลอกเอาซะด้วย อ่าพยายามขยับหมัดหมัดหมัดขวาทำยังไง ปิดหน้าก็ต่อยลำตัวก็ได้หลอกครับหลอก คงจะหากะว่าขอสักทีจะมั้งถนัดถนัด เรียกว่าโป้งหนึ่งไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน นี่ หมดยกสุดท้ายครับคกกราบผมนึกแล้วต้องกราบแน่เพราะมวยรุ่นน้องกันเหลือเกินครับเรียกว่าสมเด็จมีชื่อมีเสียงแล้วแต่ปีศาจแดงเพิ่งขึ้นมาต่อย แต่นี่ครับ คลื่นลูกหลังก็รุนแรงกว่าคลื่นลูกแรกนะครับ เป็นธรรมดาสมเด็จไม่รอไม่รอผลการตัดสินครับลงไปเลย
ครับคุณดุลเดชครับ
ครับ
สมเด็จนั้นสารภาพแล้วครับลงไปเลยครับ
สารภาพ วันนี้ไม่มีตีลังกาครับ ชมสิ่งนั้นสนใจสักครู่ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี